ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมพลาสติก ในวันวันหนึ่ง มนุษย์ต้องสัมผัสกับเจ้าพลาสติกเป็นจำนวนมาก โดยที่เราไม่รู้เลย เพราะด้วยคุณสมบัติที่เบา ทนทาน กันน้ำ ทำให้เจ้าพลาสติกมาทดแทนสิ่งประดิษฐ์จากธรรมชาติเช่น ไม้ หนัง ยาง โลหะ และด้วยเหตุที่เจ้าพลาสติกสามารถขึ้นรูปเป็นผลิตภัณฑ์แบบต่างๆได้ตามที่ต้องการ ดังนั้นพลาสติกจึงมีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมในเกือบทุกๆอุตสาหกรรม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับอุตสาหกรรมพลาสติกกัน พลาสติกหมายถึงสารผสมระหว่างโพลิเมอร์และสารเติมแต่ง เช่น สี สารเสริมสภาวะ สารเพิ่มเสถียรภาพ ถูกนำไปผสมรวมกัน ในขั้นต้นเราเรียกมันว่าเม็ดพลาสติก แต่ก่อนอื่นมาดูขั้นตอนการได้มาของเม็ดพลาสติกกันก่อน กระบวนการผลิตเม็ดพลาสติกเริ่มต้นจากการนำสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีขนาดเล็ก ซึ่งได้จากการกลั่นลำดับส่วนน้ำมันดิบมาทำปฏิกิริยากันจนได้โพลิเมอร์ โดยเมื่อได้โพลิเมอร์ที่สังเคราะห์แล้ว จะถูกนำไปขึ้นรูปเป็นเม็ดพลาสติก และผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆต่อไป เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น เรามาทำความรู้จักประเภทของพลาสติกกันก่อน แบ่งตามคุณสมบัติตามความร้อนได้2ประเภทได้แก่ 1. เทอร์โมพลาสติก มีคุณสมบัติคือ เมื่อได้รับความร้อนจะอ่อนตัว แต่เมื่อโดนความเย็นจะแข็งตัว ด้วยคุณสมบัตินี้ทำให้สามารถนำกลับไปใช้ใหม่ได้ง่าย โดยเราเรียกว่าการรีไซเคิล ยกตัวอย่างเช่น ขวดน้ำพลาสติกต่างๆ เมื่อใช้แล้วจะถูกนำกลับไปรีไซเคิลใหม่ 2. ประเภทเทอร์โมเซตติ้ง มีคุณสมบัติคือหลอมเหลวได้ขั้นตอนการขึ้นรูปครั้งแรกเท่านั้น และไม่สามารถหลอมเหลวได้อีก เมื่อได้รับความร้อน ยกตัวอย่างเช่น ที่จับกระทะ กล่องที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ กันชนรถยนต์ หลังจากทราบถึงประเภทของพลาสติกไปแล้ว ทีนี้เรามาลองดูการผลิตผลิตภัณฑ์พลาสติกกัน ปริมาณการผลิตสามารถดูได้จากความต้องการใช้เม็ดพลาสติก โดยจะสังเกตได้ว่ามีความต้องการเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปี โดยเม็ดพลาสติกหลักที่ใช้กันเป็นส่วนมากได้แก่ โพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน โพลีไวนิลคลอไรด์ โดยนำไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์พลาสติกที่สำคัญ เช่น ถุงและกระสอบพลาสติก แผ่นฟิล์ม ฟอยล์ เป็นต้น สำหรับประเทศไทยเรานำเข้าผลิตภัณฑ์พลาสติกมูลค่าประมาณ 100,000 ล้านบาท เพราะส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์เกรดพิเศษ หรือพลาสติกเชิงวิศวกรรม ที่ใช้สำหรับอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้า และชิ้นส่วนยานยนต์เท่านั้น ในเรื่องมูลค่าการส่งออกของไทยเราสูงเป็นอันดับ 4 ของเอเชีย ตลาดที่สำคัญได้แก่ ญี่ปุ่น อเมริกา จีน เวียดนาม อินโดนีเซีย ส่วนใหญ่เป็นพลาสติกเกรดทั่วไปได้แก่ เลนส์แว่นตา บรรจุภัณฑ์ที่ทำด้วยโพลิเมอร์ เอทิลีน เส้นใยสังเคราะห์จากโพลีเอสเตอร์ นับว่าเป็นตลาดส่งออกที่สูงในเรื่องของจำนวน สุดท้ายนี้เรามาดูแนวทางในการพัฒนาอุตสาหกรรม ซึ่งเราแบ่งได้ 3 แนวทางดังนี้ 1. การพัฒนาผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีและการจัดการ เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์และความสามารถด้านเทคโนโลยี สร้างความเข้มแข็งของอุตสาหกรรม รวมทั้งเสริมสร้างและยกระดับสินค้าให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้น พัฒนาบุคลากรสำหรับอุตสาหกรรมพลาสติก เสริมสร้างความร่วมมือระหว่างผู้ประกอบการกับสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตร เพื่อเพิ่มบุคลากรเฉพาะทาง ตอบสนองความต้องการแรงงานของอุตสาหกรรมพลาสติก 2. เพิ่มความสามารถทางการตลาด ผลักดันการทดแทนการนำเข้า ส่งเสริมและสนับสนุนการส่งออกผลิตภัณฑ์พลาสติก พัฒนาศูนย์ปกป้องและส่งเสริมสิทธิประโยชน์ทางการค้า 3. สร้างฐานข้อมูล ดำเนินการพัฒนาศูนย์ข้อมูล เพื่อการพัฒนารวมถึงการจัดเก็บข้อมูลที่เป็นประโยชน์ หากเราเดินตามแนวทางนี้ คาดว่าตลาดอาเซียนในการส่งออกพลาสติกของไทยเราคงจะขึ้นมาเป็นผู้นำได้ในเร็ววัน